วันนี้ก็ตัดสินใจจองทั้ง 3 ชุด เพราะว่าชุดที่เนี่ยสวยแล้วก็คืออย่างที่เราดูในรูปเนี่ยอย่างหรือดูใน IG เนี่ยมาดูของจริงก็เรียกว่าสวยแล้วก็ตระการตามากกว่าอีกนะคะ
ลองชุดแรกก็ได้เลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ชุดสวยมากจริงๆครับ
ค่ะ ประทับใจมากค่ะ
ก็ถ้าพูดถึงฟินาเล่นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ในฝันของสาวๆเลยแหละ และที่สำคัญเลยที่จูนเลือกแบรนด์นี้นะคะ เพราะว่าชุดไทยเลย เห็นปุ๊บครั้งแรกแบบสะดุดตามากๆเลยนะคะ สวยกว่าที่อื่นเลยชอบมากเลย พูดไปยังขนลุกเลย <laughs> ค่ะ
ชุดสวยมากครับ
ก็สวยมากๆเลยค่ะ งานละเอียดแล้วก็ ดีมากๆเลยค่ะ แบบว่าเย็บโครงแบบว่า ทุกกระเบียดนิ้วเลยค่ะ แบบว่าดีไซเนอร์แล้วก็คนดูแลแบบว่าใส่ใจดีมากๆ
ชอบชุดที่ร้านทุกชุดเลยค่ะ สวยทุกชุดเลยแล้วก็น่ารักมากค่ะ
ผมเห็นแต่แรกแล้วว่างานของฟินาเล่เชื่อถือได้เลยมั่นใจแล้วก็มืออาชีพมาก ก็เลยตกลงนะครับคุยกับใหม่ก็โอเคเลือกเจ้านี้แหละก็ไม่ไปบูธอื่นละ